อ๋อประกวดฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ เนื้อตัวถือว่าพร้อมครับตัวนี้แข้งขาพี่ครับลักษณะเด่นของควายเฮามีอย่างไรครับพี่
อัตลักษณ์ชัดเจน
คนไทยได้หยุดเบิงครับบ่เคยถ่ายควายตัวใดยังเที่ยได้ถ่ายตัวนี้แหละครับ พี่น้องงามแฮงครับ ครับวันนี้เรามาถึงคอกเจ้ามารวยจูเนียร์นะครับคอกควายบ้าน ป้านะครับพี่เนาะพี่ครับสวัสดีครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยด้วยครับพี่ชื่ออะไรครับพี่ขอให้พี่แนะนำตัวก่อนครับ
ชื่อต้องครับ
พี่ชื่อพี่ต้องนะครับเนาะมาจากฟาร์มอะไรครับพี่
คอกควายบ้านป้าครับอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ครับ ครับ วันนี้พาตัวใดมาครับพี่
ตัวนี้คือมารวยจูเนียร์
มารวยจูเนียร์ครับโอ้โหรูปหล่อมากครับอายุเท่าไหร่แล้วครับมารวยจูเนียร์
ตอนนี้ วันที่18นี่ครบ3 ปีครับ
ครบอ๋อวันที่18นี้ครบ3 ปีนะครับใกล้ฮอดวันเกิดเพิ่นแล้วครับพี่ตัวนี้เป็นลูกใครครับพี่
เป็นลูกมารวยครับ
เป็นลูกมารวย
มารวยเป็นลูกเงินอุทัยกับแม่เขาหักพญศรี
อ๋อเป็นลูกแม่เขาฮักบ่ครับตัวนี้
บออันพ่อ
อ๋อ
เขาครับ
พ่อเขาเป็นลูกแม่เขาหักเนาะครับเนาะ ตอนนี้เขาสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ตอนนี้ประมาณ660กว่าแล้วครับ
160 กว่าโอ้ยเนื้อตัวมื้อนี้ส่งเขาโยนบ่ครับพี่มื้อนี้
ผมก็บ่ได้ ประกวดรุ่นฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
อ๋อประกวดฟันแท้หนึ่งคู่นะครับเนื้อตัวถือว่าพร้อมครับเมื่อตัวนี้ แข้งขาพี่ครับลักษณะเด่นของควายเขามีอย่างไรครับพี่
ตัวนี้นะครับเป็นควายที่อัตลักษณ์ชัดเจนเป็นควายงามครับ
ครับเป็นควายที่สวยงามเนาะครับตัวนี้
ครับสังเกตหน้าครับรอแห้ง
ครับแม่นครับ ผมเบิ่งนี่ผมจนหยุดชะงักเบิดทายครับตัวนี้รอแห้งครับพี่น้อง โอ้สุดยอด
เป็นควายที่มัดกล้ามเนื้อที่
ครับตอนนี้หนาเขาประมาณเท่าไหร่ละครับพี่
ผมก็แน่
ประมาณจักนิ้วครับพี่
ที่จังว่าครับ
โอ้ยก็
มันเป็นควายที่เขางามเป็นควายงามครับว่าไงซะ
เขา งามครับหน้าเขาตัวดีโอ้รูปรอเบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำเพิ่นครับพี่น้อง
ควายโล
ช่วงนี้เฮามาเบิ่งด้านข้างครับที่นี่
ด้านข้างเป็นควายที่ smooth
โอ้ยพี่น้อง
ตรงครับเป็นควายที่ลึก มัดกล้ามเนื้อนี่ครับ ดีครับตัวนี้
ครับผม smooth เนาะครับเนาะ
ไปเบิ่งดากเขาครับ
โอ้ยนี่อันนี้นี่สูตรนี่เบิ่งเฮา ขวัญนี่จับสวยจับครบครับพี่น้อง เบิ่งเขาเฮามาเบิ่งช่วงท้ายกันครับที่นี่พี่น้อง เบิ่งช่วงท้ายเขาครับ โอ้ยหนาแห้งพี่น้องทายดากโอ้สุดยอดครับ ดูแข้งขาครับ โอ้โคนหางครับพี่น้องเต็มฝ่ามือผมเลยครับมือผมใหญ่เลยเนี่ยพี่น้อง โอ้ย มาดีครับตัวนี้มาดีแห้งเต็มแห้งครับมือนี้ ไทยสวยครับ
ครับเป็นแค่ที่ไทยสวยครับ
ไทยสวยตัวสวยครับ เป็นควายที่สมส่วนครับรูปหล่อตัวนี้
คนไทยจนหยุดเบิ้งอะครับ
คนไทยได้หยุดเบิงครับบ่เคยถ่ายควายตัวใดยักเที่ยได้ถ่ายตัวนี้แหละครับพี่น้องงามแฮงครับ ป้าพี่น้องเบิงครับเบิงเลียมตัวครับ พี่ครับถ้ามีไผสนใจน้ำเสื้อครับเราสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับพี่
ติดต่อได้ที่เบอร์โทรครับ 081
ครับ 081ครับ
999
999
3797
3797นะครับพี่น้องน้ำเชื่อราคาเท่าไหร่ครับพี่
น้ำเชื่อเดี๋ยวตอนนี้ผมก็คือแบบว่าเฮ็ด ประกวดอยู่แต่ผมก็สิมาเปิด
ครับ
แต่ว่าเรื่องน้ำเชื่อเดี๋ยวจังโทรคุยกันครับ
ครับเรื่องราคาหรือไผสนใจอยากรู้ก่อน
ราคาเกษตรกรแน่นอนครับ
ลองโทรไปสอบถามพี่เขาด้วยครับ นี่ครับสุดยอดครับตัวนี้ครับเมื่อนี้ก็ขอบคุณพี่หลายๆนะครับที่ให้ความรู้เรื่องควายให้เบิ่งควายครับโอ้สวยพี่น้องเด้อฝากติดตามนะครับเจ้ามารวยจูเนียร์นะครับ นี่ครับป้ายเพิ่นเด้อเบอร์โทรเพิ่มเติมใครอยากได้นี่ที่อยู่ครับ ครับตอนนี้เข้าไปเบิ่งตัวอื่นต่อนะครับพี่น้อง
ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดเลย